สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ เรามาอยู่กันที่ Lenovo กันอีกครั้ง โดยเปิดตัว Ideapad 710S หวังแย่งส่วนแบ่งในตลาด Ultrabook โดยเฉพาะครับ เรามาดูในเรื่องของการดีไซน์กันก่อนครับ เรียกได้ว่าขอบหน้าจอของ Ideapad 710S เนี่ยค่อนข้างที่จะบาง แต่ทว่าด้วยการที่มันมาในสีเงินเนี่ยทำให้ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยรู้สึกว่าบางเท่าไหร่นัก อย่างไรก็ตามด้วยน้ำหนักของตัวเครื่องที่ 1.18 กิโลกรัมนั้นทำให้ Ideapad 710S เนี่ยค่อนข้างที่จะเบาพอสมควรครับเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ความหนาของตัวเครื่องนั้นอยู่ที่ 0.5 นิ้ว ในเรื่องของการประกอบก็ดูแน่นหนาเลยทีเดียว ในตัวคีย์บอร์ดนั้นอยู่ในระดับที่ใช้ได้ ยิ่งเทียบกับ ASUS ZenBook UX 305CA แล้วก็ MacBook Air 13 เลยเนี่ยถือว่าดีกว่ากันค่อนข้างมาก นอกจากนี้ยังมีสีทองให้เป็นตัวเลือกกันเผื่อแก้เบื่อกันนะฮะสำหรับสเปคของตัวเครื่องนั้นอย่างที่บอกไปครับว่า Lenovo ให้เพื่อนๆได้มากกว่า โดยการเลือกใช้หน่วยประมวลผล Intel Core i Series ที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้ทั้ง i5 และ i7 โดยโมเดลเริ่มต้นนั้นจะมาพร้อมกับ Core i5 ครับ โดยจะมาพร้อมกับ RAM 4 GB ซึ่งตรงจุดนี้ครับทาง ASUS UX 305CA ให้มาเยอะกว่าที่ 8 GB ในรุ่นเริ่มต้น ด้วยกราฟิกแบบฝังในหน่วยประมวลผลรุ่นใหม่อย่าง Intel Iris Graphics เนี่ยทำให้ประสิทธิภาพทางด้านกราฟิกดีขึ้นกว่ารุ่นอื่นพอสมควร ทว่าทาง Lenovo ครับได้จำกัดตัวเลือกของความละเอียดของหน้าจอเอาไว้แค่ระดับ 1080p เท่านั้นครับทำให้เวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยอาจจะสู้ไม่ได้กับ Dell XPS 13 แล้วก็ ASUS UX 305CA ส่วนในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อแล้วก็อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยเมื่อเทียบกับอีก 2 รุ่นที่เป็นคู่แข่งแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรครับ เพื่อนๆสามารถตามเราไปที่ notebookspec.com เพื่อติดตามรายละเอียดได้เลย อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันด้วย สวัสดีครับ